สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ trap channel นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องหนึ่งจริงๆเนี่ยพอ starter ภาค D นะครับหรือ SD ของภาค D โผล่มาทั้ง ห้า ตัวเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าน้องๆหลายๆคนอาจจะแบบยังอยากเลือกอยู่หรือว่าอาจอยากยังอยากได้คำแนะนำในการเลือกแต่ละสีว่าเออพี่ starter ทั้ง ห้า ชุดเนี่ยผมควรจะเล่นสีอะไรดี หรือยังไงมีความยากความง่ายยังไงกันดี วันนี้เราจะมาพูดแต่เราจะตี scope แค่อี starter ห้าสีนี้เท่านั้นนะว่ามันมีความยากความง่ายหรืออะไร กันต่างๆกันออกไป เพราะเอาจริงๆ บาง clan มันจะดูแบบถอดสมองก็จริงแต่ว่ามันก็แอบไม่ง่ายในตัวมันนะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อันไอโตจะหาเอาจากง่ายไปยากนะครับ ซึ่งหลายๆคนบอกโอ้ไออันนี้พี่ตัดสินใจจากอะไรก็คือตัดสินใจจากประสบการณ์ในการเล่นที่เราเคยเล่นมาอย่างยาวนาน แล้วก็เรารู้ว่า mechanic เนี้ยมันจะง่ายสำหรับมือใหม่หรือมือเก่า แล้วก็ในคลิปวันที่คลิปนี้ออกอ่ะคิดว่า ซี พี คงออกแล้ว แล้วก็หลายๆคนคงซื้อ ซี พี แล้วบางคนก็รอแบบซื้อ starter พร้อม ซี พี ไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะอันที่ง่ายที่สุดที่แอตโตคิดว่าง่ายที่สุดใน list นี้ก่อน แล้วก็ค่อนข้างจะเล่นได้ดีนะครับ นั่นคือสีเทานะครับ หรือว่าบันเกตนั่นเอง บันเกตเนี่ย ที่แอตโตบอกว่ามันเล่นได้ดีเพราะว่าในลูกเล่นที่มันให้มาเนี่ยมันคืออีเรื่องของคุกนี่แหละ พอมันมีเรื่องของคุกเนี่ยถ้าเราไปดูเทคของตัวหลักมันเนี่ยมันแค่บอกว่าถ้ามีฝั่งตรงข้ามอยู่ในคุกเนี่ยหนึ่งใบบวกหมื่นอยู่ครบสามใบบวกได้ มันเป็นอะไรที่ง่ายมันแบบไม่ได้สนใจมาก แล้วก็มีเรื่องของ cost ซึ่ง cost เนี่ยภาคนี้มันกินไม่ค่อยแรงมันกินทีละหนึ่งแล้วมันรวบไปได้ทีละสองตัวทำให้ค่อนข้างจับเขาติดคุกง่ายและจริงๆมันเดี๋ยวตอนใน booster หรือว่าใน ซี พี ที่ออกมาเนี่ยเดี๋ยวมันก็มีตัวช่วยขังคุกอีกทำให้ deck เนี้ยถามว่าเล่นง่ายไหมค่อนข้างเล่นง่ายแล้วก็คุกอ่ะมันไม่ต้องมาลุ้นมากมันก็แค่ ride ศูนย์ทับหนึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยศูนย์ skill ของตัวศูนย์ทับหนึ่งเนี่ยมันก็ มันก็ได้ไอตัวของคุกขึ้นมือมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็เปิดใช้คุกได้เลยไม่ว่าจะเริ่มก่อนเราก็สามารถ rest van เพื่อใช้คุกได้หรือว่าเริ่มเริ่มหลังอาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่าอาจจะต้องลง rear ไปตัวหนึ่ง rest เพื่อเปิดคุกนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอันที่เล่นง่ายที่สุดมันไม่ได้คิดอะไรมากและหลักๆเนี่ยมันจะมีตัวที่ค่อนข้างจะช่วยแบบเมื่อโจมตีฮิตจับเขาเข้าคุกอย่างตัวนี้อ่าหรือจะมีตัวแบบไอ้ตัวนี้ก็จะไม่ผิดจะปั๊มพลังนะครับสามารถ soul blast หนึ่งได้อันนี้ soul มันมีอยู่แล้วด้วยใน deck แล้วก็สามารถเอา rear guard เขาเข้าคุกได้เนี่ยมันจะมีแบบตัวช่วยในการจับเข้าคุกค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ตัว deck มันค่อนข้างเสถียรเพราะว่า deck มันอ่ะจะค่อนข้างเล่นเป็นหนึ่ง สอง สาม deck มันจะไม่ได้หนักเกรดอะไรไปสักเกรดหนึ่งมากๆเหมือน deck บาง deck นะครับมันทำให้ตัว deck มันเล่นง่ายในระดับของ starter เนี่ยถือว่าง่ายสำหรับมือใหม่แล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆ deck หนึ่งเลยก็ว่าได้มาที่ deck ที่มีความง่ายระดับต่อมา ก็คือ deck ของ Dragon Empire นะครับ Dragon Empire เนี่ย ด้วยลูกเล่นของภาคมันจริงๆเนี่ย ตัวเนี้ยที่ลอง test มาแล้วอ่ะมันง่ายแต่มันมีปัญหาอยู่เรื่องเดียวเลยคือว่า Dragon Empire ค่อนข้างจะมือน้อยเอาจริงๆก็เป็นปัญหาของ clan สีแดงมายาวนานแล้วแหละวิธีการเล่นมันไม่อะไรมากก็ใช้ไอ ไอตัวหลักเนี่ยนะครับไอไอไก่ตัวหลักเนี่ย ride ทับไปเรื่อยๆแล้วก็ <coughs> พอ ride ทับไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะมีอ่ามันก็จะมีได้ Persona ride มันทำให้แถวหน้าตีได้แต่ทีเนี้ย ตัวของการเล่นของ Overdress ตอนนี้จริงๆเนี่ยมันใน starter มันมีแค่วาลิน่านะครับตัวนี้เวลลีน่าตัวนี้ตัวเดียวซึ่งมันทำให้เล่น Overdress ยังยากอยู่อาจจะต้องรอใน booster นิดนึงแล้วก็วิธีการเล่น Overdress จริงๆอ่ะมันไปยุ่งยากกับการที่ต้องวางทิกตาก่อนพอวางทิกตาแล้วก็ต้องค่อยเอาตัวมาวางเป็น Overdress อะไรประมาณเนี้ยมันจะไปยุ่งยากเอาใน skill ตรงนี้แทนทำให้มันอาจจะมีความเล่นยากในรูปแบบของมันในแบบเปลืองของอะนะแต่ถามว่าเล่นง่ายไหมเล่นค่อนข้างง่ายตัว ride line มันไม่ว่าจะเกรดหนึ่งเกรดสองตอน turn ที่ตีแม่งบวก สองพัน แม่งทำให้ตีหมื่นเกรดหนึ่งตีหมื่นได้เกรดสองแม่งตีสิบสองได้ในช่อง van ในช่อง van ช่อง rear แม่งเกิดผลพอกันหมดนะแล้วก็ตัว deck เป็นแบบค่อนข้างเสถียรก็คือ เล่นศูนย์ หนึ่ง สอง สามปกติแต่ว่าอาจจะหนักว่า มีทิกตาเป็นเกรดศูนย์อยู่แต่ต้องยอมรับว่ามันมันในยุคที่มันมี ride line อ่ะมันก็ใส่ได้โดยการที่ว่ามันไม่ได้แบบมีปัญหาเรื่องการ ride ไปแล้วมันก็เลยใส่ทิกตามแบบไม่ได้เคอะเขินอะไรมากแต่ตัว deck ก็ยังเล่นยากเพราะว่ามันมีตัวที่มาทำ skill overdress แค่ตัวเดียวเราก็เลยให้ deck เนี้ยมันยากขึ้นมานิดนึงสำหรับใครที่อยากจะเล่น deck นี้แล้วก็ถ้าถามจริงๆอ่ะมันมีข้อเสียไหมมันมีข้อเสียเวลาเราทำ overdress อยู่อ่ะอย่างเอาไอ้ตัวเวลลีน่าเนี่ยไปเหยียบทิกตาโอ้บันไลครับโดนเผาทีแม่งไปคู่หรือว่าติดคุกทีแม่งก็ไปคู่เหมือนกันมันอาจจะเล่นยากตรงเนี้ยนิดนึงเออเนาะก็เป็น deck ที่ยากขึ้นมาจาก deck คุก deck ยากระดับต่อมาครับก็จะให้ของไอตัวของ เขาเรียกสายเขาเรียกแมกโนเลียแหละก็คือชื่อของไอตัวเนี้ยนะครับสีเขียว อ่าสายเนี้ย ความยากของมันจริงๆก็คือ มันแค่โดน trigger แล้วมันเบรกก็คือ ถ้ารู้พื้นเพสายนี้ก่อนถ้ารู้พื้นเพสายนี้คือมันเอาสีเขียวกับแมคคารานิก้าเก่าก็คือสีฟ้ามารวมกันแล้วมันก็เลยได้ความสามารถแบบว่าคอฟอสมารวมกับเกนเนเจอร์อะไรประมาณอย่างเงี้ย แล้วมันทำให้ตีแถวหลังได้พอเวลามันโดน trig เข้าไปเยอะๆอ่ะแบบตีแล้วเขาตก dam เป็น trig อ่ะมันสู้ยากครับแล้วก็ clan นี้ยังมีปัญหาเรื่องโปรยบอร์ดอยู่เพราะมันต้องมีค่อนข้างมีตัวตีถึงจะบอกว่า ride line มันมีการเอาตัวจาก top ลงได้จริงนะแต่ว่ามันยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นสำหรับ starter ถ้า booster มาอาจจะมีตัวเพิ่มหรืออะไรอย่างนี้อาจจะมีแบบตัวที่ช่วยให้เล่นได้ง่ายขึ้นแต่ว่าใน starter อ่ะมันยังมันยังแบบไม่ได้มีอะไรมากแต่ถามว่าเล่นง่ายไหมเล่นง่ายมันไม่ต้องอะไรเลยอันนี้ค่อนข้าง เป็น deck ระดับความยากกลางๆ ที่บอกว่าถอดสมองเล่นก็ได้ เพราะว่ามีตัวอะไรก็ลงไปแล้วตัวของไอตัวแมกโนเลียเองอ่ะมันก็บอกว่าเมื่อจบการต่อสู้เนี่ย ก็ counter blast หนึ่งแล้วก็จิ้ม rear guard เราหนึ่งตัวเนี่ย ตัวนั้นสามารถตีแถวบวกห้าพันและสามารถตีแถวหลังอ่าถ้าในใน turn ที่ persona ให้เลือกสามตัวแถวโอเค ตัวนั้นสามารถตีแถวหลังและบวกห้าพันได้เออแล้วถ้า turn ที่ persona แม่งเลือกเป็นสามตัวก็คือใช้ง่าย เอาข้างตีข้างตีเอา van ตีชี้หลัง van ให้แม่งลุกกลับมาตีอะไรไอ้ไอ้ไม่ไม่ให้ไม่ใช่ให้ลุกกลับมาตี ให้มันตีแถวหลังได้ ถือว่าเล่นง่าย แล้วก็ตัว deck อย่างที่บอกครับ ตัว deck มันค่อนข้างเสถียรคือมันไม่ได้หนักไปทางใดทางหนึ่งไอ้ตัวเนี้ย deck deck เสถียรกว่าสีแดงนะเพราะสีแดงอ่ะมันติดว่ามีทิกตา อันเนี้ยมันก็ไปสองสามอะไรเงี้ยคือมันมี shield guard มีอะไรที่พอคำว่าเสถียรของเราอ่ะคือทุกอย่าง มันสามารถป้องกันได้ มันสามารถโจมตีได้ สามารถมีการโจมตีจากการตั้งรับที่ดีได้ เออ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น deck ที่เล่นง่าย แต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องการเปลืองมืออะไรอย่างนี้อยู่ แล้วก็อาจจะเจอ trigger แล้วก็เงียบตามภาษานะ เพราะมันไม่ได้ตีเยอะมาก deck ยากระดับต่อมา ก็คือ deck ของสีม่วงนะครับ Dark State นะ หรือ ตัวบลันนั่นเองบลันเนี่ยถามว่าทำไมถึงพูดว่า deck นี้ยาก ในถ้าในถ้านับแค่ใน starter เนี่ย unit ที่มีความสามารถที่มันบอกเนี่ย unit ที่มีความสามารถ Final Rush เนี่ย มันมีน้อยอยู่ ถ้าใน booster เดี๋ยวก็มีเพิ่มแหละ พอมันมี Final Rush ที่มีน้อยเนี่ย มันทำให้อ่าตัวที่เกิด Final Rush ตอนเนี้ยมันยังไม่ได้มีอะไรมากที่มันทำให้ติด Final Rush แต่ถามว่า deck นี้ตีแรงไหมแม่งตีแรงเว้ยแม่งสามารถลุกได้ด้วยเทคของไอตัวไอตัวเนี่ย ตัวหลักมันสามารถ soul blast ได้มีตัว soul charge มีอะไรได้หมด แต่ข้อเสียมันจริง ๆ อย่างหนึ่งเลยก็คือ มันเสีย turn ตัวเนี้ย ถามว่ามันเสีย turn ยังไงพี่ <coughs> ใน turn ปกติเรา ride ขึ้นศูนย์หนึ่งสองสาม และกว่า e t e c Final Rush จะติดเนี่ย มันบอกว่าเมื่อเริ่มต้น ride phase เออ เมื่อเมื่อเริ่มต้น ride phase จนจบ turn เราสามารถติด Final Rush ได้ แปลว่า พอเราขึ้น turn ที่เป็นเกรดสามอ่ะ มันเลย ride มันเลยเริ่มต้น ride phase ไปแล้ว มันอยู่ในช่วง ride phase แล้วก็เพิ่ง ride เป็นเกรดสามซึ่ง turn ที่มัน ride เกรดสามเป็น turn แรกแม่งไม่ติด Final Rush ปกติเรา ride หนึ่งสองสามมันจะเสียสาม turn ไอตัวเนี้ยมันจะเริ่มเก่งตอนที่เป็น turn ที่สี่ขึ้นไป พอมันเป็น turn ที่สี่ขึ้นไปปุ๊บ มันก็จะอ่าเรียกได้ว่าความสามารถจะค่อนข้าง แพร่งพราวออกมานะครับ มันจะแบบตีแรงหรืออะไรอย่างนี้ สามารถใช้ skill soul blast ได้เต็มที่กว่าตอนที่ เป็น turn ที่สามเออมันทำให้เสีย turn แล้วก็ ความยากของมันอีกอย่างหนึ่งที่เอ่อมันค่อนข้างจะมีความยากก็คือ มันควรจะต้อง Persona Ride เพราะว่ามันจะแรงขึ้น ถ้าตัวนี้ไม่ได้ Persona Ride อาจจะดูเล่นยากไปในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตัวของ Final Rush ใน starter อย่างที่บอกคือมันยังให้มาน้อยอยู่ แต่ว่าตัว deck ถือว่าโอเค มันจะไม่เหมือน Spike Brother เมื่อก่อน ที่จะเล่นกันแบบโง่ๆระดับหนึ่งก็คือเล่นปุ๊บแล้วแม่งหมดกองปั๊บอะไรอย่างเงี้ยเออไอตัว Final Rush เองมันก็อ่าเรียกว่าแบบ มันยังแบบเออโอเค มันแค่ติดสถานะนี้ให้มึงนะเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวไหนที่มันพร้อมติดไอสถานะ Final Rush อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีเทคหรือมีอะไรตามมาของมันเอง แล้วก็ตัว van จับ rear ลุกได้ ถือว่าเป็น starter ที่จับ rear ลุกได้แค่สองอันในบรรดาทั้งหมดห้าอันนะ เพราะว่ามันมีแค่สีเหลืองแต่อันนี้จับได้สองตัวด้วยสีเหลืองจับได้อ่า turn ละตัวนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับอันนี้คือยากเขาว่ามันเสีย turn เออที่เหลือมันไม่ได้อะไรมาก พอมันเสีย turn turn หนึ่ง turn นั้นน่ะมันกลายเป็นว่ากลายเป็นวานิลา มันตีสวนไปสวนมากันเฉยๆ สุดท้าย อันที่แอบยากที่สุด เขาบอกว่าเก่งที่สุดใช่ แต่มันยากที่สุดสำหรับมือใหม่ กับสีเหลืองหรือว่า Cater Sanctuary นะครับ ตัวของ Cater Sanctuary เนี่ย หรือว่าตัวของ อ่า ตัวของสีเหลืองเนี่ย มันมีความยากเพราะว่า main deck ทั้ง deck มันต้องการแต่เกรดสาม เราดู list นี้ก็ได้ ถ้าเราตัด ride line ที่เป็นเกรดสองออกอะ deck มันไม่มีเกรดสองเลยนะเว้ย deck มันมีแค่เกรดหนึ่งแล้วก็เกรดสามล้วนๆเลยออเดอร์มันยังเป็นเกรดสามเลยเออแล้วก็ถ้าไม่นับ trigger นะ มันจะมีอยู่แค่นั้นเลย ไอ deck ประเภทเนี้ย มันเด่นชัดในแง่ของการเล่นจริงเออและในรูปแบบที่มี ride line อ่ะมันเล่นได้ ดีจริงๆ นั่นแหละที่มันทำได้อย่างที่เราเคยพูดไปในคลิปของมันว่า มันเอามีมของมันเอง มาเป็นมีมตั้งแต่ภาคแรกว่าเอ้ยไอ้เหี้ยเล่นเกรดสามเยอะๆเล่นไม่ได้จนอันนี้มันทำให้เล่นได้ แต่มันกลายกับว่ามีข้อเสียไหมมันกลายเป็นว่ามันมีข้อเสียสำหรับมือใหม่ พอเล่นสามเยอะๆอ่ะทุกคนก็รู้ว่าสามมันไม่มี shield สามมันมีมันมันมันว่างเปล่าอ่ะแต่พลังโจมตีมันเยอะมันมีท่านู้นมันมีท่านี้ พอมันมีแต่พอมันไม่มี shield เนี่ย แปลว่าตัว deck มันพลังป้องกันต่ำมาก พลังป้องกันตัว deck มันจะเกิดแค่จากประมาณสองอย่างเท่านั้นคือหนึ่ง พี จี ที่เป็นเกรดหนึ่งอันนี้ยังต้องใส่อยู่ กับสอง trigger ที่ยังใส่อยู่ ทีเนี้ยพอ ตัว deck มันเกิดจากการป้องกันแค่สองอย่างอ่ะกับ deck อื่นที่มีเกรดหนึ่งป้องกันได้ใบอื่นเกรดสองยังป้องกันได้เงี้ย มันทำให้ deck เนี้ยมันเสียรูปแบบการป้องกันไปเลย แต่มันแลกมาด้วยกับ ตัวเกรดสามที่ เวอร์วังอลังการด้าน skill การโจมตีทั้งหมด และแล้วมันก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นลูกเล่นที่เล่นแบบเด่นชัดจริงๆว่ากูจะเล่นกับเกรดสามอย่างเงี้ยเออทีเนี้ยพอเรามามองกันตรงนี้ ไม่ใช่ใครทุกคนที่จะ รับ ปล่อยรับ damage ซี้ซั้วได้ ต้องบอกว่านิสัยการเล่นของผู้เล่นทุกคนมันไม่เหมือนกัน บางคนเขาเขาไม่ได้จริงๆอ่ะเขาไม่สามารถเล่นแบบ โดนดัน dam ไปสูงๆแล้วเขาสามารถสวนได้เขาเขาเขาทำอย่างนั้นไม่ได้เขาอาจจะเป็นแบบสายไล่เลี่ย dam ก็คือพยายามเลี้ยง dam ให้เท่ากับฝั่งตรงข้ามทำให้ห่างเกินหนึ่งหรือสอง dam บางคนเขาทำใจไม่ได้เพราะเขาไม่มีการ์ดมันก็มีไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะอย่าบอกโอ้พี่มันก็เป็นลูกเล่นมันมันมีคนที่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันก็มีเว้ยคือเขาเขาเขาไม่ชอบเขาไม่ชอบที่จะให้ dam มันดูห่างจากคู่ต่อสู้มากเกินไป และ deck เนี้ยเอาจริงๆพอตีมาบางช็อตอะแม่งกันไม่ได้แม่งกันจนแบบว่าเขาหนึ่ง dam เราห้า dam ก็มีแล้วมันเล่นเป็น deck สวนเอาพอมันสวนปุ๊บอะมันจะมี deck ของที่เติมมือคืนเยอะพอเติมมือคืนปุ๊บแล้วมันก็ตีสวนมันก็ตีแรงแล้วมันก็พยายามทำมือเขาแตกไปเรื่อยๆแต่ที่บอกว่ามันเล่นยากที่สุดคือแม่งแลกมากับ มือแม่งไม่มือแม่งมือมันเยอะ แต่มือแม่งใช้การ์ดไม่ได้เอาลงไปการ์ดได้แหละแต่ shield มันศูนย์ นะครับมันค่อนข้างเยอะมันค่อนข้างแลกกับตรงนี้มาแล้วก็ใน starter เอาจริงๆความมันค่อนข้าง unbalance นิดนึงตรงที่ว่ามันให้เกรดสามมาน้อยทีเนี้ยเราลองมาดูทีละสีกันใน booster กันนิดนึงอันนี้เป็นของแถมแต่เราไม่เจาะลึกนะ สำหรับสีแดงเนี่ยอย่างที่บอกว่าวิธีการเล่นแบบ overdress เนี่ยนะก็จะมีตัว overdress มาให้เพิ่มอีกสองตัวที่ไปเล่นกับ overdress แต่ก็จะมีอีกสายหนึ่งเพิ่มขึ้นมานะครับอันนี้มองแบบเร็วๆตัวของอ่า Dark State Dark State ก็จะมีตัวที่เล่นกับไอ้ skill Final Rush ออกมาค่อนข้างดีอย่างเช่นตัวเนี้ยอ่า มันบอกเลยว่าในช่อง rear guard ถ้ามันติด Final Rush มันบวก ห้าพัน และถ้ามันถูก stand ด้วยผลเอฟเฟกต์ critical มันบวกหนึ่งก็จะเห็นว่าผลของ Final Rush ทำให้มันเล่นได้ค่อนข้างดีขึ้นในระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็อย่างตัวของบันเกตเอง บันเกตเองก็จะมีสายของคุกเพิ่มขึ้นมาหรือว่าอีกสายหนึ่งก็ค่อนข้างน่าสนใจเออในในชุดของมันนะถ้าเป็น deck ที่เล่นง่ายด้วยนะครับเป็นถือว่าเป็น deck ที่เล่นง่ายด้วยแล้วก็เป็น deck ที่เออ เรียกว่าไงเดีย มีลูกเล่นที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ด้วยสำหรับ starter จนมาถึง booster แรก เคเทอร์เซนคูลี่นะครับสีเหลืองจะเห็นว่าพี่แกก็จะซับ จะซับความเป็นเกรดสามค่อนข้างเยอะจริงๆพอ booster มาจะเห็นความ unbalance เหี้ยๆของตัว deck จะรู้เลยว่า deck ที่แม่งใส่แต่เกรดสาม แม่งเป็นอย่างนี้แหละเออแม่งใส่แต่เกรดสามของจริงเลยแล้วก็มันจะมีสายรองเป็นสายเล่นกับ trigger ไอสายรองเนี่ยก็ค่อนข้างกวนส้นตีนพอสมควรสำหรับการเล่นใครที่สนใจก็รอกันได้นะครับแล้วก็มาถึงสุดท้ายกับตัวของสีเขียว สีเขียวเนี่ย ก็จะรองรับการเล่นของสายแมกโนเลียขึ้นไปอีกแล้วก็จะมีสายอ่าจะเห็นว่าถ้ามันเรามาทั้งไถดูเนี่ยมันจะมีออเดอร์เยอะเหี้ยๆในระดับหนึ่งเลยเยอะแบบออเดอร์เต็มเลยเนี่ยออเดอร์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 คือมันจะมีค่อนข้างมีออเดอร์เยอะเพราะว่ามันจะมีอีกสายหนึ่งที่โผล่ออกมาก็คือสายที่เล่นกับออเดอร์เยอะๆอันเนี้ย มีความเล่นยากในตัวแต่แอบน่าเล่นพอสมควรประมาณนี้ครับใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าเราควรจะเล่นอะไรดีลองฟังและไปเป็นแนวทางในการเลือกตามสไตล์ที่ตัวเองชอบหรือ ถ้าฟังแล้วแบบผมไม่เข้าใจพี่ มึงซื้อตามหน้าที่มึงชอบอ่ะมึงชอบตัวไหนมึงซื้อตัวนั้นเออมึงชอบอัศวินมึงซื้ออันนี้มึงชอบอเมริกันฟุตบอลใครจะชอบอเมริกันฟุตบอลไว้เฮียเด็กไทยเอออ่ะถ้ามึงชอบอเมริกันฟุตบอลมึงซื้ออันนี้ ถ้าชอบเป็นแบบสัตว์น่ารักน่ารักหน่อยสีเขียวตอบโจทย์ถ้ามึงชอบความร้อนแรงมีมังกรบ้างมีผู้หญิงบ้าง สีแดงครับ ถ้ามึงชอบความเป็นผู้หญิงครับตำรวจมึงอยากเป็นสายมาโซ มึงก็เลือกอันนี้มีหุ่นยนต์ด้วยเออตามนั้นแค่นั้นแหละนะก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่นะครับช่วงนี้จะเจอกันบ่อยนิดนึงแหละเดี๋ยวมีคลิปไปดูเรื่อยๆทั้งเดือนแน่นอนวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ